เขาเป็นถุงลมโป่งหรือลูกโป่งงอกออกมาที่ปอดด้านซ้ายนะคะ
เพราะว่า โอ้โห
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาท้องไม่ท้อง คือเขาไปตรวจเหมือนตรวจภายใน
ค่ะ ไม่หรอกเขาบอกว่าห้องพักอะอยู่ชั้นเดียวกับวอร์ดแม่และเด็กพอดีคนก็เลยแบบอาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้ท้อง
อ๋อ อืม
ส่วนเรื่องแต่งงานนี่นะความจริงเราก็รีบนะแต่ว่าพี่แมนเนี่ยขอบวชแล้วก็สร้างบ้านก่อนทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ก็ดีตัวเองจะได้ทำงานหาเงินมากขึ้นด้วยแต่ถ้าถามว่าพร้อมทิ้งงานไปแต่งงานหรือเปล่า
อืม อ่า
นั่งตอบว่าอะไร
เออแต่เขาบอกว่าคนอื่นก็จริงๆตัวเขาน่ะพร้อมนะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งคือยังมีสัญญากับทางค่ายอยู่นะคะ
อ๋อ นี่เขาพูด
เราเขาพูดบอกว่า
เขาพูดชัดเลยบอกว่าอะไรรู้ไหม
อ่า
เราเป็น the best product
อ่า
ของเขาก็คือของ RS ดังนั้นก็ต้องคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนี่มันนัดตรงนี้
อ่า เออ
นี่ the best product
เขาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะ
Fine and Fine เราก็เป็น the best นะคะ
เออพี่หญิงก็เรียก <laughs> ว่าเป็นนักร้องเลยกว่านะ
<laughs> ฉันไม่ยอมฉันต้องอวยน้องเหมือนกัน
โอ้
เธอเป็น the best ในใจของฉันนี
ย อื ม่ค่ะ
วงเล็บนะคะอวยอวย
ใน อวยอวยค่ะวงเล็บว่าอวยกันอยู่อวยกันเอง
<laughs> ติด hashtag อวย ซึ่งดังนั้นเนี่ยนะก็ไม่ได้รีบคือจริงๆแปลความหมายของใบเตยก็คืออยากแต่งนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอหลายๆอย่างเรื่องงาน
อืม และ ที่สำคัญเขาก็เป็นช่วงที่แบบว่าเขาแบบกำลังฮอตแล้วคนก็แบบว่าเหมือนแบบคนก็ยังอยากเห็นเขาแบบว่านะอยู่ในวงการอะไรอย่างนี้
กอบโกยไปก่อนอ๋อฮะ
ยังไม่ต้องรีบร้อนมากก็ได้นะคะก็ติดตามกันดูแล้วกันนะคะแต่สำหรับเรื่องประเด็นที่ว่าเข้าไปเพราะว่าท้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่จริงนะคะ
เนอะ ค่ะ เนาะมาต่อกันที่น้องปีใหม่นะคะทายาทของคุณแอฟแล้วก็คุณสงกรานต์เขาบอกว่าได้รับเงินอุ้ย
อืม ตายละ อุ้ยตายละ
ตายแล้วทำไมตี
ลูกกระตาเหมือนลูกออสอ่ะ
โอ้ นี่คือ
เหมือนลูกออสนะ
เฮ้ยเหมือนลูกออสจริงอะ
นึกถึงลูกออสตอนเล่นที่บ่อตอนเด็กๆอ่ะ
สุดยอด
เหมือนลูกออสเลยอ่ะ
ทำไมตาเล็กขนาดนี้
อุ้ยตาย
ไม่ได้คุณแม่เลยเหรอหรือเดี๋ยวไม่หรอกเดี๋ยวต่อไปตาก็จะเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
น่ารักเนอะคือเขาบอกว่า
ตายแล้วทำไมดูเป็นอาตีขนาดนี้ล่ะ
จริงๆเป็นลูกสาวด้วยนะเนี่ย แล้วตายดูคุณพ่อไปนอนแทน
เออ
<laughs> คือเขาบอกว่ามีกระแสข่าวเมาส์บอกว่าเนี่ยได้รับเงินขวัญถุงเป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาท
ไอ้ยะ
จากทางฝั่งคุณปู่คุณย่านะจ๊ะ
เออ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ล่าสุดก็เลยไปถามนะคะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เปิดเผยว่าไม่ทราบจำนวนเงินที่แน่นอนเลยนะคะในการรับเงิน เป็นเงินรับขวัญของหลานจากคุณปู่คุณย่าเนี่ยแต่ว่าก็คือจะมีจริงๆธรรมเนียมก็เป็นตามธรรมเนียมนั่นแหละที่ต้องให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อ แหมก็ไม่ได้ระบุตัวเงินนะคะแล้วก็ตัวเองบอกเลยว่าเหนื่อยแต่มีความสุขเนี่ยจริงๆคือเลี้ยงเองเต็มๆ7วัน
อืม ค่ะ
เลี้ยงเองเต็มๆ7วันแรกน้ำหนักลดลงไปเลย4กิโลกรัมซึ่งกลางวันเนี่ยก็คือให้พี่เลี้ยงมาช่วยแต่ไม่ได้ช่วยแบบทั้งหมดนะคือมาคอยประกบแค่นั้น
อูตา ค่ะ อ่า อืมเหมือนแค่ช่วยดูแลอาจจะเป็นช่วงที่ต้องออกไปทำงานหรือว่าช่วงที่ไม่ว่างอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่แต่เขาไม่ทำงานเลยนะ
อ๋อ
ดูแลลูกอยู่บ้านเลย
พักไงอาจจะต้องมีธุระของตัวเองเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะคะส่วนถ้าถามว่าใครที่เห่อะมากกว่ากันรีบบอกเลยว่าสงกรานต์น่าจะมากกว่านะคะ
ค่ะ อ๋อ นั่น
ตื่นเต้นมากกว่าอีกแต่ของแอปนี่ก็คือเป็นอารมณ์แบบความรักความห่วงใยที่มีให้กับลูกมากกว่านะคะ
ค่ะ คือก็ยังบอกอยู่ว่าน้องน่ารักแก่นซนนะคะน่าจะได้
อืม
character ของคุณพ่อมา
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปย้อนกลับไปนะคะบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการให้เงิน100 ล้านจริงเนี่ย
อืม
คือจะกลับไปทวงเขาบอกต้องกลับไปถามก่อนจะให้ปีใหม่กลับไปทวงโตแล้วถ้าไม่ใช่
นะ เออถ้าไม่ถึงนี่ต้องพอตอนโตนี่ต้องรีบสอนเลยนะให้ไปถามคุณปู่คุณย่านะคะว่าให้ครบหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ ซึ่ง นั่นน่ะสิสงกรานต์อยากมีคนที่2ต่อเลยนะแต่แอปบอกว่ายังไม่พร้อมค่ะแต่ก็คงปล่อยตามธรรมชาติ
นะคะส่วนเรื่องของงานในวงการบันเทิงถ้าเป็นละครก็คงพักอยู่ยาวๆค่ะก็อยากดูแลลูกเนาะถ้าเป็นงานแบบแค่อีเวนต์หรืออะไรระยะสั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีบ้างทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกับ ผู้กำกับแล้วก็ดารานักแสดงในวงการบันเทิงอยู่นะคะก็คงไม่
ค่ะ ใช่รวมถึงผู้จัด
ได้หายไปไหนนานหรอกเนาะก็อาจจะแบบว่าพอลูกแบบโตสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวก็กลับมา
ใช่ไหม เนอะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าพวกเราก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคนต่อไปนะคะเมื่อกี้เห็นน้องปีใหม่ใช่ไหมตาตีตีคิดถึงหญิงหมวยคนนี้เลย
ค่ะ โอ้โหใครเอ่ย
คุณคริสหอวังนั่นเองนะคะปัดเรื่องทะเลาะกับเจนนี่นะคะยันว่าแก๊งนางฟ้าเนี่ยยังไม่แตกนะจ๊ะยังอยู่กันครบเหมือนเดิมค่ะ
นี่แม้จะไม่ได้เจอพร้อมกัน7คนนะคะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานทะเลาะกันเนี่ยยากมากเพราะเรารู้ว่าเพื่อนดีๆหายากนะจ๊ะ
จริงๆ
โดยเฉพาะเพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันได้นานๆถ้าใครไม่ happy ก็จะเคลียร์กันในกลุ่มเลย
จริงๆแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่ดีมากๆไม่เคยนินทากันลับหลังนะคะ ไม่มองเรื่องของคนอื่นด้วยนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็คือมีความน่ารักของตัวเองเขาถึงอยู่ด้วยกันได้
ใช่ไหมคือเขาบอกว่ามีข่าวแบบนี้ออกมาตลอด อาจจะเป็นเพราะว่ารักกันก็เลยมีคนชอบปล่อยข่าว
ใช่ก็แบบว่าอาจจะแบบยุแยงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่นะคะ
เขาบอกปีใหม่เนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้ครบเจอครบกัน 7 คนเลย ก็ยังทักกันอยู่ว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันแบบครบๆนานแล้วนะ เดี๋ยวคงอีกไม่นานเดี๋ยวได้เห็นภาพ
นะคะ
ส่วนเรื่องของอาหารเสริมล่ะ
อาหารเสริมนะคะเขาบอกว่าล็อตแรกเนี่ยหมดไปแล้ว และยังไม่ได้ผลิตด้วยนะคะ ก็ล็อต2มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบบอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ยุ่งมากๆ แต่ละคนเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีเวลาแต่ละคนก็คือมีกิจการของตัวเอง คุณเจนสุดาก็มีเสื้อผ้า
ค่ะ
คุณพอลล่าก็มีเสื้อผ้าของมีเกี่ยวกับน้องใช่ไหมของเด็ก ของคุณนานาก็มีไหนจะร้านตัดผมอีกนะ
ถ้ายิ่งบุญไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเยอะมากคุณแอนก็มีรีสอร์ท
เยอะ จริงๆ คือต่างคนต่างแบบยุ่งมากๆเลยนะคะ ก็เขาก็ได้รวมตัวแหมก็ได้เห็นกันไปแล้วเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็อดใจรออีกแป๊บเดียวนะคะกบกระแสข่าวที่ว่ากลุ่มแตกนะจ๊ะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นส่งเพลงนี้ไปเลยแล้วแต่จะคิดจากคชาแต่ไม่ได้แล้วแต่จะคิดว่ากลุ่มแตกหรือไม่แตกนะคะแต่เป็นเรื่องราวแบบว่าความคิดไปเองน่ารักน่ารักจากน้องคชาตัวน้อยของเรา
ฟังเพลงป๊อปใสๆกันบ้างดีกว่านะคะ จะได้ไม่เครียดเพลงนี้จากคชาแล้วแต่จะคิดค่ะ
ซอสเปลี่ยนแล้วค่ะ อิมก็เปลี่ยนแล้วค่ะ
แล้วคุณล่ะเปลี่ยนหรือยัง จากเมื่อก่อนนะคะที่มันเคยอ้วนอ้วนมากๆคือดูหน้าแก่แขนนี่เป็นแบบอุ้ยนักมวยดูเป็นแบบล่ำๆต้นขานี่แบบโต๊ะสนุกชัดๆเลยนะคะรู้สึกว่าเป็นแบบผีเสื้อสมุทรฉันต้องใส่อะไรอะผ้าถุงเสื้อคอกระเช้าขาดความมั่นใจไม่กล้าไปไหนต้องคิดหาวิธีที่แบบต้องผอมให้ได้ใส่ชุดโอนามิปัจจุบันน้ำหนักลดไปถึง22กิโลดูผอมหุ่นดีสวยทุกวันนี้อุ้ยฉันเป็นนางเงือกคือสามีคือแบบเฮ้ยมองด้วยสายตาแบบเปลี่ยนไปคุณทำได้ยังไงอะคะมาดูฉันใส่ชุดโอนามิค่ะสามีฉันแบบออกงานกับคุณได้แล้วต่อไปนี้ชุดผ้าไทยเอวกิ่วเลยฉันก็ใส่ได้หมดทุกชุดนะคะดูดิคะใครก็ทายอายุมาไม่ถูกว่ามันอายุเท่าไหร่ มาเปลี่ยนด้วยกันไหมคะ
ใหม่โอนามิโซมาโต้คาเฟอีนเม็ด .F เชฟดีไซน์ผสมคาเฟอีนจากผงกาแฟ สัมผัสกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆของกาแฟโทรสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีโอนามิเคลียร์สเปรย์สเปรย์กระชับสัดส่วนเพื่อหุ่นสวยเพรียวกระชับ double action ไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลย1144
เพลงประกอบละครสุดฮอตโหลดกับดอกจัน 339 ฮิตใหม่ ละครแรง แทบเป็นแทบตาย เพลงประกอบละครชิงรักหักสวาทไฟแอมไฟ
รักเธอแทบเป็นแทบตายแต่เธอกลับหายใจเป็นเขา
อย่าหยุดรักฉัน เพลงประกอบละครผัวชั่วคราว ก้อยเฟลเวอร์
อย่าหยุดรักฉัน เกลียดกันทุก
ทุกเพลงสุดฮิตกับช่องทางโหลดเพลงโดนใจ โหลดได้ง่ายๆ โทรเลยดอกจัน 339
นี่คือบันทึกการแสดงสดที่ทุกคนรอคอย
เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้พวกเราได้เริ่มรักกัน
ฉันเธอท
คอนเสิร์ตที่ทุกคนอยากดูมากที่สุดของ D2B
ช่วยพี่ชายผมร้องไปพร้อมๆกับเขาให้ดังที่สุด
DVD คิดถึง D2B Live Concert 2014 วันนี้
และเป็นหนึ่งนาทีที่ทำให้พวกเราทั้ง 3 คนกลับมาเป็น D2B อีกครั้งครับ
บันบัน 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 จุดเริ่มต้นแห่งความมัน บันบันถั่วลันเตาอบกรอบ อร่อยโดยรส spicy เทริยากิ บันบัน ถั่วมัน เคี้ยวสนุก
Gotta be.
ที่ของคุณ YOU Channel
GOSSIP บันเทิง
กลับเข้าสู่เบรกนี้กันนะคะ อย่าลืม
ค่ะ
topic ของเรา
อืม
ถ้าได้เงิน100 ล้านคุณจะทำอะไร
ใช่แล้วนะคะ SMS 4747777นะคะ อย่าลืมส่งกันเข้ามาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มากิฟต์อรลีตอนนี้ต่อกลับพอสรันแล้วนะจ๊ะจำได้ไหมที่เขาแบบว่า
อืม ยังไงยังไง
คือเท้าความอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
พอชไปจีบน้องสาวเขา แล้วก็คงไปแสดงอาการอะไรที่แบบว่าเจ้าชู้หรือเปล่า
ค่ะ อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
แล้วพี่สาวก็เหมือนแบบแบน
อ่า
สุดท้ายพอ
รู้สึกจะพูดถึงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ใช่ไหมพอชก็บอกว่าไม่มีอะไรเคลียร์กันแล้ว
เออ
แต่จริง ๆ แล้วกิฟต์ออกมาตอบว่า
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือถึงขั้นประกาศว่าตัดเพื่อนเลยนะคะ
โอ้โห
เออไม่ใช่ธรรมดานะคะอืม
คือเขาบอกว่าปรี๊ดแตกเลยเพราะว่านอกใจน้องสาวเขาที่ชื่อเกรซยังไม่พอนะคะและประกาศตัดเพื่อนเนี่ย
อืม
จนที่แบบว่า ผู้ชายคุณพอชมาขอโทษผ่านสื่อ
อืม
เธอก็บอกว่าแน่ใจหรือเปล่า ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันนานแล้วก็อยากจะผ่านไปแล้วพอสื่อถามว่าขอโทษผ่านสื่อแล้วไง
เออ เออก็รู้เขารู้สึกผิดจริงๆหรือเปล่าล่ะคะเออก็ไม่รู้ว่าอยากเคลียร์หรือเปล่าที่ผ่านมาหลายๆเดือนก็ดูแล้วแบบใจจริงเขาก็คงไม่ได้อยากจะเคลียร์อะไรแต่คือเหมือนกับว่าโดนสื่อถามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพูดแบบพูดไปอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี
อ๋อ อ๋อ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่พูดไม่อะไรเลยให้สัมภาษณ์ว่าเคลียร์แล้วแต่ว่าตัวเรานั่นแหละไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบไลน์เอง
้ อืม อืม
เขาแค่ส่งไลน์มาว่าดีกันยัง
อ่า
แค่นี้จะเคลียร์หรอคะ
อ๋อเออแทนที่จะพูดว่าขอโทษหรืออะไรอย่างนี้เนาะมาถามว่าดีกันได้ยังอ่ะ
ใช่ไหม หรือไม่งั้นก็ไม่ต้องใช้ไลน์เลยคือถ้าทะเลาะกันน่ะโทรมาขอโทษโทรมาเคลียร์เลยดีกว่า
เออ จริงๆหรือว่าจริงๆเราก็อยู่ช่องเดียวกันอยู่แล้วอ่ะมันน่าจะมีหาโอกาสเจอได้ไม่ยากนะถ่ายละครไปตามกองอะไรอย่างนี้เออไปคุยกันให้รู้เรื่องซะก็จบ
ใช่ไหม ซึ่งพอชก็บอกว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแค่นั้น
อืม
กิฟโกรธเลยกิฟบอกว่า ก็โอเคหนูเป็นพี่สาวน้องกิฟก็มีน้องของกิฟเขามีครอบครัว
เออ
เป็นไงล่ะเหมือนกับด่าแบบไกลๆเลยนะ
เออก็เราเป็นพี่เราก็ต้องปกป้องน้องสิใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ
ถามว่าเขาเจ้าชู้ไหมไม่ลงรายละเอียดดีกว่าโอ้
เออ
อย่างนี้บอกเลยเหรอว่าเจ้าชู้จะเบากว่าเลย
เออนะไม่ธรรมดานะคะก็ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเขาก็ยังถามต่อไปอีกว่าอะไรที่ทำให้เราโกรธมากขนาดนี้นะคะเขาก็ตอบว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำนั่นแหละก็ทำกับน้องมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกโกรธเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีการโกหกด้วยบางคนอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าสำหรับตัวเขาแล้วเขาคิดว่าการที่ต้องซื่อสัตย์เนาะก็เป็นสิ่งที่สำคัญอะไรแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันก็เกิดกับคนแบบเหมือนคนใกล้ชิดกันน่ะ
ค่ะ โอ้โห ใช่ไหมแหม ขนาดเป็นเพื่อนเรานะสมมติว่าหนูมีคนมาทำหนูเจ็บอย่างเงี้ยพี่เป็นเพื่อนหนูเป็นพี่สาวไม่แท้พี่ยังโกรธแทนเลยอีนี่แบบ
อ่า อืม
unfriend
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่
เออใช่ใช่ใช
ใช่ป่ะแต่นี่คือแบบพี่สาวน้องสาวแท้ๆคลานตามกันออกมาเฮ้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือพี่ว่าไม่ผิดที่จะโกรธนะ
่ อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบไปเคลียร์ละกัน
ใช่ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีของทางชายหนุ่มว่าจะจัดการยังไง
<laughs> ใช่ไหม
นะแค่พิมพ์ไปว่าดีกันยังมันก็ไม่น่าหายหรอก
อาจจะยังไม่พอเนอะ
เออมันยังไม่พอนะ
<laughs> มากันที่มาริโอกันดีกว่านะคะคือเขาบอกว่ามีกระแสแรงมาก
ค่ะ อืม
ด้วยความที่ว่าบอกว่าเป็นพระเอกเรื่องเยอะ
อุ้ย จริงเหรอ
เอ๊ะเราเคยเจอก็ไม่ได้เรื่องเยอะเท่าไหร่นะ
เออเขาก็ดูไม่น่าแต่อาจจะแบบว่าเรื่องของบทอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นพระเอกน้อยสีเรื่องเยอะเวลาออกงานอีเวนต์
อืม
จะเป็นใครไปล่ะคือเขาก็แบบว่าโอเคไม่ได้หนักใจอะไรเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่ใช่คนเรื่องมากเป็นคนที่ทำงานมีระบบเวลาไปทำงานก็มีพี่ๆทีมงานไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนกรองข่าวก่อนนะคะอย่าไปเชื่ออะไรมั่วๆ
เออ อืม เออใช่บางทีฟังไปอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยใจความจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรรุนแรงขนาดนั้นก็ได
ใช่คือเขาบอกว่าเนี่ยจะต้อง
้
request ขอให้การ์ดมาดูแลขออย่างนั้นขออย่างนี้ซึ่งโอก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่โอนะเพราะว่าจริงๆโอมีผู้จัดการดูแลโอไม่ขออะไร
เออ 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 เนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องงานไปนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับวันวาเลนไทน์นะเขาก็แอบถามกันว่าแบบใกล้จะถึงวาเลนไทน์แล้ว
ค่ะ น้องจันจิล่ะ
เออจะทำอะไรจะทำอะไร เขาบอกว่ายังไม่มี plan ไปไหนก็ยังไม่มีสั่งดอกไม้อะไรเลยนะคะก็ช่วงนี้ก็ทำงานยุ่งๆยังไม่มีเวลา plan อะไรเลย
แต่วันก่อนนะอ่านข่าวเหมือนบอกว่าจันจิบอกว่าก็หยุดความสัมพันธ์ไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้
อ้าวเหรอ
ฉันอุตส่าห์เชียร์นะฉันว่าคู่นี้น่ารักเพราะจันจิก็แบบเป๊ะอ่ะ
จริงเหรอ เออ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 
หุ่นดีหน้าสวยนิสัยดีแล้วก็เก่งด้วย
อื
ใช่ไหม
มนะก็ความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะถ้าเขา โอเคกันเราก็
อืม
นะ
ใช่ไหมเราก็ดีใจด้วยเพราะดูสิห้องของเราฉากของเราวันนี้นี่อบอวลไปด้วยความรักมากๆเห็นไหม
ดูติดตาม happy มากๆถ้าคนไหนที่ไม่ happy อยู่ตอนนี้ก็อยากจะ
เออ
จิกหมอนกระแทก
นี่ไง
โยนหมอนใส่คู่รักเลยทีเดียว
ดูสิ ดอกไม้นี่เต็มไปหมดเลยหัวจงหัวใจเนี่ยโอ้โห
บางคนซื้อมานะแต่ซื้อมาให้ตัวเองโอ้เศร้าจัง
เออถูก ก็นี่ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะมอบให้ฝ้ายแล้วกันนะ
ได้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 ดีเลยหนูขอกระถงกระถางกันดูสวยงามดีเอาของเขากลับไปไว้ที่บ้าน
<laughs> ใหญ่โตดีด้วย แต่ถ้าเกิดซื้อดอกไม้นะบอกเราไม่เอานะเอาเป็นตังค์แทนแพง โอ
จริงๆบางทีนะจัดช่อดอกไม้นะอุ้ยเดี๋ยววางกล่องไว้ให้เลยเสียบหยอดหยอดหยอดอยากได้เลยเดี๋ยวไปซื้อเอง
้ เออ
ดอกไม้เดี๋ยวก็แห้งเหี่ยวไปละ
เราไม่ ใช่ไหม เราไม่ใช่เด็กๆแล้วที่ต้องมาถือเดินถือดอกไม้อย่างเงี้ยโอ้
โอ้สติกเกอร์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเงินมาเอาเงินมา
เปล่าจริงๆเป็น เปล่าจริงๆเป็นข้ออ้างไม่มีใครให้อะไร <laughs> มากันที่คุณปีเตอร์ดีกว่านะคะปีเตอร์
ข่าวหนุ่มอีกแล้ว
ใช่หรือว่าบอสนั่นเองบอสจากเรื่องแอบรักออนไลน์เป็นยังไงคะอัป่เดต
อีกหนึ่งหนุ่ม ใช ค่ะคราวนี้นะคะเขาควงลูกแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยนะคะมาออกงานสยบข่าวว่าเตียงหัก
อ๋อ
พอเขามีลูกก็ไปบอกว่าเขาเตียงหักเนาะ
ใช่ไหมเพราะว่าภรรยาเนี่ยท้องอยู่นะคะตอนนี้นี่5
อืม
เดือนแล้วก็ออกมายอมรับว่าบางทีก็มีปากเสียงกันบ้างงอนกันนิดหน่อยเพราะอาจจะเหนื่อยไงเพราะเลี้ยงลูกเองเขาบอกใครๆก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อ่า อืม นะคะก็ยังรักกันดีอยู่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่ข่าวบอกออกมานะคะก็เป็นเรื่องปกติของคนสองคนเนาะมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
อืม ใช่ ใช่แล้วพอถามน้องพลอยแพ้ท้องไหม
แพ้ท้องไหมนะคะท้องนี้ก็ไม่แพ้เลยค่ะสบายๆนะคะแต่ว่าก็จะเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าท้องติดกันก็เหมือนเพิ่งคลอดมาก็ต้องท้องต่อเลยนะคะแต่ว่าก็ดีนะอย่างนี้ลูกจะเป็นเพื่อนเล่นด้วยกันเนาะ
อ๋อฮะ ใช่ไหม อ๋อฮะและเห็นบอกว่าตั้งชื่อแล้วด้วยนะคนเปิด
อันนี้ชื่อว่าภูม่า
พูม่า เป็นเสือทั้งคู่เลยอ่ะใช่ไหมเพราะพูม่าก็คือเสือเนอะ
อืม
โอ้แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ก็คงปิดอู่แล้ว
นะก็
เฮ้อ
ติดกันจะได้พักฟื้นทีเดียวคุณแม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วยนะ
ใช่ไหมแต่จะบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยหน้าเหมือนกันจริงๆเป๊ะเป๊ะ
ใช่หน้าเหมือนกันมากมากๆมีแต่คนบอกว่าหน้าแบบเป็นคู่แท้
ใช่ไหมใครที่แบบ
เกิดมาคู่กัน
เป็นทีมบอสเนี่ยก็คงอิจฉานะคะโอ้ยดูสิ
ลูกก็น่ารัก
เออแต่ลูกยังดูไม่ออกเนอะ ว่าลูกเขาดูเป็นลูกครึ่งนะรูปอื่นอะดูเป็นลูกครึ่งเลยใช่ไหม
รูปอื่นเป็นลูกครึ่งเนาะอันนี้อาจจะใกล้ๆนะคะ
เออเออ เนอะตาแป๊วเชียน่ารัก
น่ารักนะคะก็เป็นครอบครัวที่ หน้าแบบ น่าติดตามว่าลูกต่อไปนี่จะออกมาเป็นดาราหรือเปล่านะเห็นหลายๆคนแบบว่าพอลูกโตขึ้นมาปั๊บก็เข้าวงการถ่าย
เออ ใช่ไหมจะเหลือเหรอเอ้
แบบอะไรอย่างงี
อจะเหลือเหรอหน้าตาดีทั้งคู่แบบนี้นะคะ
น่ารัก
อ่ะส่งท้ายเข้ากับ MV ดีกว่า
ค่ะ เพลงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังจะมีข่าวดีอยู่เช่นเดียวกัน
ใช่
คนนี้เขาก็น่าจะปีนี้แหละ
ถูกต้อง
ที่จะมีพิธีแต่งงานอะไรกันไปนะคะ
ปลายปีแล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วย
ร้องเพลง
28 มีนาคมเห็นเพื่อนฉันบอกเลยว่าวันนั้นฉันจะไม่ว่างเพราะฉันต้องไปดูคอนเสิร์ตพี่ตู่
อันนี้จริงๆเพราะว่าเขาร้องเพลงไหนออกมาไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้าเพลงรักอะไรนะมันอินซะทุกเพลงเลยนะคะกับอย่างเพลงนี้เนี่ยเขาก็มีประโยคเด็ดนะคะที่ว่า
เออ ค่ะ
I still love you นะคะการได้ยินประโยคนี้เนี่ยจากคนที่ต้องการจะทิ้งเราไปเนี่ยมันเหมือนแบบ
อ๋อฮะ จะเลิกกันแล้ว
เฮ้ยคอยแบบทำให้แผลแบบแผลรักมันแบบว่าค่อยๆแบบเปิดขึ้นมาใหม่ทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหมคือแทนที่จะตัดใจได้ตัดใจได้ดันมันรั้งเราเอาไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเหมาะกับเพลงนี้เลยค่ะชื่อเพลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะกับเพลงพูดทำไมจากพี่ตู่ภพธรค่ะ
มาช่วยเหล่านักสืบแก้บล็อกเพื่อไขปริศนาและรวบรวมงานศิลปะกลับคืนมาในเกม Line Trio ลูกค้า dtac และ Happy โหลดป๊อปรับเลย 3,000 เหรียญและ 16 รูบี้ แถมเล่นฟรีไม่มีค่าเน็ต ถึง 15 มีนาคมนี้จาก Happy
เมนทอส เย็นใจ แน่จริง บันบัน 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 จุดเริ่มต้นแห่งความมัน บันบันถั่วลันเตาอบกรอบ อร่อยโดยรส spicy เทริยากิ บันบัน ถั่วมัน เขียวสนุก
วันนี้ได้เวลามันโหลดเพลงฟันฟันไปกับดอกจัน 339ชัยโย 3 2 1
ก็เมื่อเป้าหมายมีไว้ให้คลำเป้าสูงเป้าต่ำก็ต้องคลำคลำดู เมื่อ
บอกรักใส ๆ กับซุปตาหน้าใหม่เป้าเป่า VRP
ยินไหมใจมันบอกเปล่าเปล่าว่ารักเธอ เธอก็
ทุกเพลงสุดฮิตกับช่องทางโหลดเพลงโดนใจ โหลดได้ง่ายๆ โทรเลย ดอกจัน 339
เก๋าสนุก รายการที่จะมาพร้อมกับศิลปินระดับตำนาน พวกเขาจะทำให้คุณหายคิดถึง และพิเศษกับโชว์เพลงสดๆ ที่จะทำให้คุณได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศเก่าๆ มากยิ่งขึ้น
หัวใจ กระดาษ ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทนที่ฉัน
เรายังเสิร์ฟเพลงเพราะๆ เก๋าๆ แบบจัดเต็มให้คุณได้ฟังกันถึงบ้าน ร่วมย้อนไปสู่วัยเก๋าได้ทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 11 โมง ในเก๋าสนุก
ที่ของคุณ YOU Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติ
GOSSIP บันเทิง
ข่าวนี้เนี่ยถ้ามีแว่นกันแดดกรุณาหยิบมาก่อนนะจ๊ะ
จริงๆค่ะ เปิดตาให้เล็กที่สุดนะคะ เพราะว่าแสงจะแสบตามาก
ใช่แล้วเพราะว่าเป็นข่าวดีของจางจือยี่นะคะ นักแสดงชื่อดัง
ค่ะ
คนต้องบอกว่าเป็นคนจีนที่ไปโด่งดังที่ฮอลลีวูดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Memoirs of a Geisha นะคะรวมถึงอีกหลายหลายหลายเรื่องเลยเซอร์ไพรส์มาก แฟนหนุ่มร็อกเกอร์ของเขาชื่อว่าหวังเฟิง ขอโทษ
ซึ่งเขามาเซอร์ไพรส์นะคะ ขอแต่งงานนะคะ กลางการฉลองวันเกิดเลยนะคะ ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยบางอย่างเมื่อกี้นะคะ
อ๋อฮะ
เขาก็ใช้โดรนเนี่ยขนาดเล็กหอบแหวนนะคะ ซึ่ง น้ำหนักอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่ากะรัตของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.15 กะรัตเท่านั้นเองค่ะพี่หญิงค่ะ
โอ้โห คิดดูสิเกือบเกือบจะ10กะรัตน่ะ 9.15 ถ้าเปรียบแล้วนี่แบบประมาณนี่เลยปะเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ใช่ไหมแต่หนาปึกแน่เลย
โอ้โห
แล้วดูเขาจัดเดี๋ยวก่อนนะงานเขาจัดอย่างกับแบบอีเวนต์ใหญ่เลยเนอะ
คือเดี๋ยวนะนี่แค่งานวันเกิดแล้วคิดดูงานแต่งงานจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ชุดเต็ม อ๋อ นั่นน่ะสิคือ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะก็จางจือยี่เนี่ยนะคะเขาก็ได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยมีเราสองคน ซึ่งเขากับแฟนเนี่ยมีเวลาที่แบบช่วงเวลาดีๆ มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
มีความรู้สึกดีแล้วก็ ผู้ชายเนี่ยก็คือแบบว่าขอโอกาสที่จะได้ดูแล
โอ้โห
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยก็คือแต่งงานมาแล้ว2 ครั้ง
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วนั่นมันก็คืออดีตของเขาถ้าเขาปัจจุบันเขารักเราอย่างนี้เนาะก็
ถูก ใช่เราก็อย่าไปแคร์
ขอให้ไปด้วยกันได้เป็นขอให้เป็นคนสุดท้ายของกันและกันละกัน
ถูกคือผู้ชายเนี่ยเป็นนักร้องเพลงร็อกชื่อดังมากเลยนะคือทั้งคู่เนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ของจีนเลยก็ว่าได้
คือถ้าเทียบก็เหมือนพี่ตูนบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นนะคะซึ่งเพื่อนนักแสดงหรือว่าศิลปินต่างๆที่เข้าร่วมงานนี้ก็มีทั้งหวังลี่หงนะคะนักร้องชื่อดังโดยการขอแต่งงานเนี่ยอย่างที่บอกเป็นโดรนเป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะคะที่
อืม อืม
หอบเอาแหวนมาเสร็จปุ๊บหยิบออกมาแล้วก็คุกเข่าขอแต่งงานดูสิ แต่ฉันงงอย่างหนึ่งเขาแบบ ใช้เค้กร้านไหนเนี่ย <laughs> สีแบบเหมือนงานวันเด็กอ่ะเนาะ
สี อาจจะเป็นแบบว่าเขาชอบสีแบบนี้หรือเปล่าเป็นใสรุ้งใสรุ้งอะไรอย่างนี้
คือนึกออกป่ะแบบดู
ควรจะเป็นสีแบบเพนๆใช่ไหม
เออ ใช่ไหมสีขาวสวยงามแบบของคุณอ้ำพัชราภาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบเฮ้ยเหมือนไอติม Paddle Pop อ่ะเออสีแบบตายแล้วดูชุดหรูมากเลยทุกอย่างโอเคแต่เค้กเจ๊ว่าไม่ผ่าน
ไม่ตัดคะแนน
ค่ะ
ที่เค้กนะคะ
ใช่ไหมซึ่งเขาก็บอกว่าเวยปัวเนี่ยแชร์ภาพการขอแต่งงานนี่มากกว่า100,000 ครั้งเลยทีเดียวนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
เย่นะก็จริงๆแล้วการแต่งงานมาแล้ว2 ครั้งของฝ่ายชายก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคเลยเนาะ
โอ้ใช่เพราะดูยังฮอตอยู่ใช้ได้
นะยังดูแซ่บอยู่นะคะข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะคราวนี้มาทางที่เกาหลีกันบ้าง
อ่ะ ค่ะ
นะคะก็คือเกิดเหตุขึ้นกับสาวๆนะคะวง AOA นั่นเองนะคะซึ่งเป็น Girl Group แบบสไตล์ sexy icon ของทางเกาหลีเขานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอเขาเหมือนไปเปิดพาไปเปิดบ้านนักร้องหนุ่มนะคะ
อ๋อชื่อยงฮวา
ใช่ค่ะ
จองยงฮวาแห่ง CN Blue นั่นเองไม่รู้สาวๆเนี่ยดูภาพนะคะคุณดูสิ คือไปถึงปุ๊บก็กระโดดขึ้นเตียงเขาแล้วก็ระริกระเรียกระโดด
กระโดด